วันนี้นะครับรถ ผมเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้นะครับ PCX STD Standard นะครับ ตัวนี้นะครับ นี้นะครับก็จะมาลองเปลี่ยนกรองแล้วก็จะเปิด กรองเป็นครั้งแรกนะครับว่ามันดำหรือมันอะไรยังไงนะครับส่วนกรอง นะครับนี่ครับ ผมก็ได้สั่งมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวยังไง นะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับผม ขออนุญาต ครับขออนุญาตตั้งกล้องสักหน่อยนึง นี่นะครับ เราจะมาดูนะครับการ เปลี่ยนกรองว่ามันเป็นยังไงนะครับขออนุญาตตั้งกล้องนิดหนึ่งครับ เราจะมาดู ครับว่ามันเป็นยังไง ครับกรอง ขั้นตอนแรกครับน็อตนี่ครับ น็อต ถอดออกให้หมดครับ ในตัวนี้นะครับผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดไว้แล้วนะครับเราจะมาดูกันว่า มันเป็นยังไงครับ ออกแล้วนะครับ ของอันนี้ของ 6,000 โลนะครับเราไม่ได้เป็น อย่างไร ออกมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ สภาพ ก็ โอ้โห ครับให้ดูสภาพนะครับ นี่ครับ ดำ เมี่ยมเลยนะครับ เอาวันนี้เราจะมาเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เราจะมาเปลี่ยนใหม่ ครับ เดี๋ยว รับชมกันนะครับ สภาพครับ สภาพ ถอดออกก่อนครับ ถอดน็อตออกก่อน น็อตคือเยอะมาก นี่ ถอดน็อตออกก่อนนะกรองจะล็อกด้วยน็อต ทีหนึ่ง 1 2 3 ตัว กรองมี น็อตอีกที3 ตัว ครับ เรียบร้อย ครับ ถอดออกมาหน้าตากล่อง ครับ6นี่คือ 6,000 โลครับนี่คือ 6,000 โล 6,700 โลนะครับผมเปลี่ยน ครับวันนี้เราก็จะมาลองเปลี่ยนกัน ครับนะ เรามาดูของใหม่ นี่ครับ ที่ผมสั่งมานะครับอันนี้คือของใหม่ครับผม เรามาดูนะ ว่า เป็นยังไงนะครับ เรามาดูกัน แท้ ก็แท้มากมาย นี่ครับของใหม่ แท้ นี่คือของใหม่นะครับที่เราจะเปลี่ยน วันนี้นะครับ แท้ไหม นี่ครับ Honda นี่คือเราจะเปลี่ยนนะครับ เทียบให้ดูครับ เทียบให้ดูเห็นนะครับวันนี้ 6,000 วิ่งใช้งานวันละ 30 ไปกับ60 โลครับเรามาดูกันครับ เปลี่ยนนะครับลงมาเปลี่ยน เปลี่ยนเองครับ เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับเปลี่ยนง่ายๆน็อต 2ครับ เก็บเข้าไปเลยที่เดิม เก็บเข้าไป ตัวเดิม มี3ตัวครับ3ตัว 3ตัว พันเข้าไป เกี่ยวเข้าไปให้เรียบร้อย ครับ เรียบร้อย ครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็ปิดกล่อง ปึ๊บ กล่องปึ๊บ แค่นี้นะครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนกรอง ด้วยตัวเองนะครับ ก็คงไม่ยากนะครับสำหรับ เรานะครับที่จะเปลี่ยนเอง นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวรอติดตามรับชมครับขอบคุณครับ